สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขามีเรื่องสำคัญอะไรที่อยากบอกคุณ ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มีราศีกรกฎ ราศีพฤษภ เขา เรื่องแรกไม่รู้มันเกี่ยวข้องกับคุณไหมนะ แต่ว่าโอเคมันอาจจะเป็นเรื่องสำคัญของเขาอะที่อยากจะเล่าสู่กันฟัง หรือ คุณอาจจะรับรู้เรื่องนี้มาก่อน เขาก็เลยอยากเล่าให้คุณฟัง อยากจะบอกกับคุณอะ คือประมาณว่า เขาอะ เพิ่งเสียเพื่อน หรือคนสนิท หรือคนที่เขาไว้ใจมากๆไป จาก เหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันเป็นการเหมือนแบบ เหมือน เป็นการพิสูจน์อะ เป็นการพิสูจน์ ความสัมพันธ์ เป็นการพิสูจน์เพื่อน เป็นความพิสูจน์ความจริงใจอะไรอย่างเงี้ย เช่น ก่อนหน้านี้เขาอาจจะให้เพื่อนยืมเงิน จำนวนหนึ่ง แล้วไม่ได้คืน แล้วมันอาจจะเป็นเงินจำนวนมาก แล้วเขาต้องการใช้เงิน เขามีความจำเป็นต้องใช้เงิน แล้วเขาไปทวงคืน แล้วมันเกิดการทะเลาะกัน มีปากเสียงกัน ทำให้เขารู้ว่า คนเนี้ย คือ เชื่อคำพูดไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้ บอกว่าจะคืนเวลานี้เวลานี้ แต่ไม่คืน พอไปทวงคืนก็โวยวาย กลายเป็นความผิดเขาอีก เขาก็เลยเหมือนแบบว่า แต่เขาได้คืนแล้วนะ แต่สุดท้ายเขาได้คืน แต่ว่าเสียเพื่อนไป หรือเสียความสัมพันธ์นั้นไปอ่ะ หรือสองอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินก็ได้ แต่เขาอาจจะเคย ไป ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือใครบางคนที่เป็นคนสนิทมากๆ เป็นคนที่เขาแบบให้ใจอ่ะ เป็นคนที่เขาแคร์ความรู้สึกเป็น เป็นคนสำคัญเป็นคนพิเศษของเขาเลย เพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย หรือญาติสนิทมิตรสหายของเขาเนี่ย แล้ว เข้าไปช่วยจนตัวเองอ่ะเดือดร้อน เดือดร้อนเลย แต่ว่าพอถึงเวลาที่ตัวเองเดือดร้อน คนคนเนี้ย เขาลอยตัว เขาไม่ได้แคร์ เขาไม่ได้สนใจ เขาไม่คิดที่จะแก้ไขอะไร ไม่คิดที่จะช่วยเหลือ มันทำให้ เขารู้เช่นเห็นชาติ รู้ความจริง อาจจะมีการทะเลาะกัน ถึงขั้นแตกหักกันขึ้นมาค่ะ คือสูญเสียความสัมพันธ์ สูญเสียมิตรภาพที่ดีไป แต่ว่า เขาเคลียร์สถานการณ์นั้นได้แล้ว เคลียร์ปัญหานั้นเรียบร้อยแล้วนะ เพียงแต่ว่า สิ่งที่ได้มาเพิ่มเติมก็คือ มันทำให้เขาเสียเพื่อน หรือเสียคนสนิทคนนี้ไป เสียความสัมพันธ์ที่เคยดี ที่เขาเคยคิดว่าคนเนี้ยจริงใจกับเขา คนเนี้ยคือเพื่อนแท้มิตรแท้ คือเพื่อนตายหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาสูญเสียคนคนนั้นไป จากเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันทำให้เห็นธาตุแท้ของคน คุณอาจจะเคยเตือนเคยบอกเขาแล้วก็ได้ คุณอาจจะเคย แนะนำเขาแล้วเขาไม่เชื่อคุณ แต่ตอนเนี้ย มันเป็นอย่างที่คุณเคยบอก หรือเขาได้เห็นเองกับตา ได้เจอเองกับตัวอะไรอย่างเงี้ย ตอนเนี้ย เขารู้แล้วว่าที่คุณบอกอ่ะ มันคือความจริง ที่คุณบอกเขาที่คุณพยายามเตือนเขา แต่เขา อิกนอร์แต่เขาแบบ ไม่สนใจอ่ะ เขาไม่ฟังคุณ เขาไม่เชื่อคุณ ตอนเนี้ยเขาเจอกับตัวแล้วนะ ตอนนี้มันทำให้เขาอ่ะ เหมือนกับไม่ไว้ใจใครนะคะ ไม่ไว้ใจใคร ไม่เชื่อใจใคร รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกว่า เขาไม่ควรที่จะไว้ใจใครอีก มันทำให้เขากลัวไปเลยอ่ะ กลัวการไว้ใจ แสดงว่าคนคนนี้ต้องเป็นคนที่เขาแบบเชื่อใจมากๆ แล้วมาหักหลังเขา มาทำให้เขารู้สึกแย่ รู้สึกผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกแบบ ความรู้สึกมันสั่นคลอนอ่ะ มันหวั่นไหว มันอ่อนแอ มีความรู้สึกไม่มั่นคง กลัวหวาดระแวงนะคะ ไม่มีความสุข รู้สึกไม่มีความสุขเลย รู้สึกเหมือนโลกหันหลังให้เขาอะ เขาอยากจะขอโทษคุณนะ ถ้าก่อนหน้านี้เขาเคยไป เชื่อคนผิด หรือว่าเคยมองคุณผิดไป เคยไม่เชื่อคำของคุณ เคยโกรธคุณ เคยทะเลาะกับคุณเพราะคนคนนี้ หรือ ถ้าตอนนั้นน่ะ เขาต้องเลือกระหว่างคุณกับคนคนนี้ แล้วเขาไปเลือกคนนั้นน่ะ เขาไม่เลือกคุณ เขาอยากจะขอโทษคุณ แต่ว่า ณตอนนี้อ่ะ ตอนนี้ก็คือ ยังรออยู่ยังไม่ได้จะทำอะไรตอนนี้ เพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกของเขาอ่ะ มันยังแย่อยู่ เขายังรู้สึกแย่ ยังรู้สึก หดหู่อะค่ะ ไม่มีความสุขกับชีวิต ไม่มีความสุขกับอะไรเลย ไม่มีเรี่ยวแรงหรือกระจิตกระใจจะทำอะไรทั้งนั้น แต่คิดนะ คิดอยากจะขอโทษ คิดอยากจะบอกคุณ คิดอยากจะพูดคุยกับคุณ เขามีอะไรหลายอย่างเลยอะที่อยากจะพูดกับคุณ อยากจะอธิบาย อยากจะบอกคุณ ตัวเขายอมรับ สิ่งต่างๆ เขาอาจจะเคยดื้อกับคุณ เคยแบบต่อต้านคุณ แต่ตอนนี้เขายอมรับแล้ว เขาเชื่อคุณหมดแล้ว เขารู้แล้วว่าคนที่เชื่อได้อะคือคุณ แล้ว ถ้าเป็นกรณีที่ เขาเลือกผิดอะ ระหว่างคนสองคน เขาไปเลือกคนอื่น เขาไม่เลือกคุณอะ ตอนนี้เขาอยากจะกลับมาหาคุณ เขาอยากจะเลือกคุณ ทำไมไพ่มันกลับหัวหมดเลยเนี่ย อ๋อ ไม่กลับหัวหมดนี่ <laughs> เขารู้ว่าเขาพลาดโอกาสดีๆไปแล้ว คุณอาจจะไม่ให้โอกาสเขาอีกก็ได้ ถ้าเขาอยากจะได้โอกาส เขาจะต้องพยายามให้มากขึ้น เขารู้อะว่าเขาจะต้องเจออะไรบ้าง มันจะไม่ง่ายเหมือนที่ผ่านมาแล้ว คือก่อนหน้านี้โอเค คุณอาจจะรักเขา คุณอาจจะชอบเขา แต่การกระทำของเขาที่ผ่านมา มันอาจจะทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว จากคนใจดี คุณอาจจะใจร้ายกับเขาแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอาจจะต้อง พยายามมากขึ้น และรับผิดชอบในการกระทำของตัวเอง เขายอมรับด้วยนะ เขายอมรับว่าเขาผิดแล้ว และเขาก็ยอมรับด้วยว่า ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณจะโกรธเขา เขาก็เข้าใจคุณได้ และถ้าคุณจะใจร้ายกับเขา ถ้าคุณจะไม่ต้อนรับหรือไม่ให้โอกาสเขา เขาต้องพยายามมากขึ้น เขาก็เข้าใจ เขาก็ยอมรับ และเขาก็พร้อมจะทำด้วย นี่คือเรื่องสำคัญที่เขาอยากจะบอกคุณ โอเค เดี๋ยว ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมไหมคะ Give it time. Communication. Commitment อ่ะ โอเค รอหน่อยแล้วกัน รอหน่อยแล้วกัน คือรอ จริงๆอ่ะ รออะไร ไม่ใช่ว่ารอให้เขาตัดสินใจอ่ะ จริงๆเขารู้แล้ว เขาตัดสินใจแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยเขาอยู่ในช่วงที่อารมณ์ดิ่ง อารมณ์ ไม่มีอารมณ์ทำอะไรอ่ะ มันไม่มีความกระตือรือร้น ไม่มีเรี่ยวแรง เหมือนรถที่น้ำมันหมดอะค่ะ ให้เวลาเขาหน่อย เขาต้องการเวลาที่แบบฟื้นฟูจิตใจ เข้มแข็งมากขึ้น แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีการพูดคุยนะคะ มีการติดต่อ มีการพูดคุย มีการขอกลับมาคืนดี กลับมาสานสัมพันธ์ มีคอมมิตเมนต์เกิดขึ้น ขอดูช่วงเวลาหน่อยสิ พอจะดูได้ไหม next year ปีหน้า within a couple of months ภายใน2เดือน within a couple of weeks ภายใน2สัปดาห์โอ้ยพลังงานหลากหลายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ มันจะมีอะไรเกิดขึ้น มันจะมีอะไรเกิดขึ้นภายใน2สัปดาห์ ภายใน2เดือน แล้วก็ ปีหน้า บางคนอาจจะเร็วเร็วหน่อยก็คือภายใน2สัปดาห์ หรือบางคนเนี่ยอาจจะภายใน2เดือนนี้ แต่บางคนอาจจะเป็นปีหน้า หรืออาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้2สัปดาห์นี้มันอาจจะมีการติดต่อมานะคะ แล้วก็ อาจจะแบบทักมาก่อน หรืออาจจะมีการเข้ามาส่อง IG เข้ามาส่อง Facebook หรือมีการเคลื่อนไหวของเขาในทางใดทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ภายใน2เดือนอาจจะมีการติดต่อพูดคุยแบบจริงจังนะคะ แล้วก็ หรือบางคนเนี่ย ก็ อาจจะต้องใช้เวลาคุยกันหรือดูใจกันนานหน่อย มันก็เลยอาจจะยืดเยื้อไปเป็นปีหน้าถึงได้มีคอมมิตเมนต์กันอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ แต่อันเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาซึ่ง มันก็เป็น ปลายเปิดอะเนาะ มันไม่สามารถระบุได้ว่าภายใน2สัปดาห์จะเกิดอะไรขึ้น หรือภายใน2เดือนจะเกิดอะไรขึ้น หรือปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้น หรือบางคนเนี่ย อะไรอะไรมันอาจจะล่าช้า มันอาจจะ delay ไปบ้าง หรืออาจจะ delay เยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย กว่าจะติดต่อมาก็ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ แต่บางคนก็เร็วเลย2สัปดาห์ติดต่อมาแล้วอะไรอย่างนี้ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว อยากเช็คดวงของคุณแบบโดยเฉพาะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ